มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนเตรียมหนาวอีกรอบ อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศา ลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรงค่ะ และมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกนั้น จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงค่ะ รวมไปถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยนะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งแล้วก็มีลมแรง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะคะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ทะเลอันดามันห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งระยะนี้รวมทั้งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ